ธรรมะในชีวิตปร,ระจำวันเรื่องเหรียญสองหน้าดีกับชั่วเหมือนเหรียญสองหน้าขาวกับดำเหมือนเหรียญสองหน้าเกิดกับตายเหมือนเหรียญสองหน้าสูงกับต่ำเหมือนเหรียญสองหน้าสว่างกับมืดเหมือนเหรียญสองหน้า สุขกับทุกข์เหมือนเหรียญสองหน้าใหม่กับเก่าเหมือนเหรียญสองหน้าโง่กับฉลาดเหมือนเหรียญสองหน้าใกล้กับไกลเหมือนเหรียญสองหน้าอยู่กับไปเหมือนเหรียญสองหน้าเหรียญสองหน้าเป็นตัวบอกอนาเขตของโลกเวียนว่ายตายเกิด หน้าหนึ่งบุญหน้าหนึ่งบาปจากภูมิสูงสุดคืออรูปภมภูมิไปจนถึงภูมิต่ำสุดคือนรกภูมิหนทางหลุดพ้นไปจากโลกเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงเส้นสันทคาตหรือเรียกว่าทางสายกลางระหว่างความดีกับความชั่ว หลุดพ้นไปด้วยพลังบริสุทธิ์แห่งความดีเหนือดีคือไม่ติดทั้งความดีและไม่ติดทั้งความชั่วเหมือนแล่นเรือถึงฝั่งแล้วเดินขึ้นฝั่งไปตัวเปล่าไม่แบกเอาเรือไปด้วย